แม่แม่ แม่สั่งอะไรนี่
สั่งโกโก้กับชาเขียว
โอ้
กินสอง
กินสองแก้วเลยเหรอแม่
อันหนึ่งร้อนอันหนึ่งเย็น
กินสองแก้วเลยงง
เราอุดหนุนบอสนะคะทุกคน ได้แล้วค่ะเอามอบให้พนักงานได้เลยค่ะ
มีถาดไหม
มาเดี๋ยวหนูถือขึ้นไปส่ง
แต่ ไม่แซมแต่แม่แซมมาช่วย มันมาจากอเมริกาป่ะได้ไหม ปาด ปาด กินตะบงแม่เด้อ เบิ้งเต้นหน่อยเห็นป่ะแม่
เป็นแลนกินอันนั้นบุญแม่แต่แต่ลูกไปกินอันเก็บปักเก็บเห็ด
สตรอเบอรี่เย็น
เก็บหอยเก็บอันนั้นมาตั้มมังหุงกินอยู่คนไหนเป็นแลน
มันหลายปีแล้วมันเจ็ดปีแล้วน่ะ
อู้นั่นแหละแม่เรามาตลอด
คันว่าคันว่า
บทหัวกับหัวน้ำบทให้กับเหลียดโทนกับให้น้ำช่วงนั้นนะ นั่นแหละแม่ก็ให้
ตอนนี้เราไม่ร้องแล้ว
วันนี้บลองแล้ว
ตอนห้องเราตอนร้องห้องให้น้ำบอล
ห้องให้น้ำจะแม่นเหลียดทนเด้นั่นดอกอันเดี๋ยวแม่นร้อยถ้าเราก็เลย เราเก่งอยู่ดอกกันกันไปแต่เราทำใจได้เนาะโอ้ยจะเป็นดีใจดอกตัวช่วงนี้น่ะมาเบิงนะโอ้ยแม่จะขึ้นตลอดเนาะ
ครับ คุณแม่คุณแม่ดูมาตั้งแต่สมัยเป็นเป็นเด็กพี่น้องตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่ตะบอกหุ้งบอกไห้ยี่แม่น้ำนี่อย่างนั้นแม่เนาะ
แมนอยู่คนละเป็น
เจ็ดปีแล้วมันแม่มันบ้าตะคุณนะ
นั่นน่ะนั่นแหละแต่คนละ
มันนานมากแล้วนะ
แต่ไปเก็บเห็ดอันเอียงอยู่น้ำ
เก็บแข่งกับเจ็ดแปดปีแล้วแม่
นั่นแล้ว นั่นแล้วแล้วก็ไป
คุณแม่ก็คือหุ่นจากบึง
โอ้ยหมดจากแล้วเนาะเออ
วัยรุ่นมาก
เบิงเป็นแม่เบิงเป็น
ไปเบิ้งว่าคอยเก็บเห็ดมาสิแม่ก็โดนละเจ็ดปีละ
แม่
หรอ
ห้าห้าสิบแปด
ยังแข็งแรงมาก หกสิบไม่รู้เราจะเราจะขนาดไหนถ้าเราหกสิบเนาะเราจะแข็งแรงเหมือนคุณแม่หรือเปล่า
ความสวยมาก เออ
อุ้ยบัตรโอ้โอ้ โอ้ยน่ะย่องไรอะนะ
เห็นกล้องไม่ได้
อย่าย่อง
เห็นกล้องไม่ได้ค่ะ
แต่บ่เห็นกล่องกับเป็นอย่างนี้แต่พอกล่องมันมีเฮียมีอย่างหล่น งงอยู่
อะไรไป
อันนี้อ่ะเฮดบาร์ไม่อยู่หรอ หัวหน้าบาร์
เขาอยู่
หัวหน้าบาร์อยู่ใช่ไหม
อันนี้คือ
อันนี้คือขนมไหว้พรุ่งนี้ค่ะ
ที่
ใช่หน้าบ้านหน้าร้าน
อย่าลืมไลฟ์สดนะ
อะไรนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือแบบว่าแบบยิ่งใหญ่มากมีแบบมีพงมีพรามเหมือนกัน
เอาฉันอยู่ไหมนี่
ไม่อยู่เก้าโมงไง
โอ้ฉันไปแล้วฉันบินแล้ว
อันนี้เป็นขนม ขนมไหว้พระพิฆเนศเลย
แต่พวกนี้ไม่แซมอยู่ไหมนี่
ไม่แซ่บอยู่บอก
ไม่แซมอยู่ไหมพวกนี้ไม่มาเก็บภาพเก็บอะไรหน่อยสิ
แซ่บพรุ่งนี้ไม่อยู่ไหมอ่ะ
ไม่อยู่พรุ่งนี้ไปขอนแก่นไปพร้อมบอส ไม่กี่โมง สายสาย มีอะไรให้ทำไหมล่ะ
ก็ว่าอันนี้เก้าโมง
ได้ได้
แก้บวนแก้บวงเขาแล้ว
พวกอัญเชิญองค์พ่อ
ป้า ใส่
ตอนนี้อยู่ชั้นสี่
อ๋อคือบ้านเห็นเป็นแบบไหน
เอามาไปเอามาแกะไหมล่ะ
รอ
วันนี้น่ากินนะ ชีเค้กทำไมน่ากินขึ้นอ่ะ
แซ่บ มือคือแซ่บบูขึ้นจริงแซ่บแซ่บนัวนัว
มาส่งเมื่อคืน
บอกมันสดๆมันเลยแซ่บเนาะ
แต่ร้านมันสดๆมันเป็นมันเป็นเนื้อเหรอ
บ่รู้เป็นนัวนัวนัวอะไรบุ
เขาพัฒนาสูตรไปเรื่อย
อ๋อ อร่อยอร่อยอร่อยไม่ซ้ำบอก
ๆเราช่องก็ซอฟต์ขึ้นเรื่อยๆนะ แค่หมูแบบไหนดูคุ้มนะคือแบบ
ใช่ลูกค้ากดดีดี
คุ้มมากเลยอ่ะ
แกหาเพื่อนเราบอก
อะไรอ่ะ อะไรโคโลราโดอะไร
ป๊าด แคบหมูแคบใจเออพรีเซนเตอร์เรา ไปหาบไดติดงานกีฬาสีสั่นโอ้เนาะ มาแน่ อุ๊ย คนดัง คนดังมาทานกาแฟอยู่ลาน ที่ค่าตัวปะเนี่ยคนดัง ดังข้ามคืนโอ้ยเนาะ เขาบอกโอโกกิช็อปดิออบ่อยมากละลายซับบ่อยมากเขาบอกพี่เขาบอก
แค่หมูได้แล้วใช่ไหมคะได้แล้ว โอเค อุ้ยส้มหมด เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ได้ค่ะ
น้ำตาลไหนว่าจะมาเก้าโมงเช้าปะนะ อุ้ยไอ้น้ำตาลอยู่ไหนอะ ย้อนแก่เหรอ อีดีบ่มีความเรียบร้อยอหย่างเนาะน้ำตาลแม่ มันเป็น
เดี๋ยวเราให้
ดาออกไรสดเลยมันบ่ตื่นเป็นบอ เอฟซีจัดการน้ำตาลด้วยบ่ลุกบ่ตื่นบ่มาซอยเบียกซอยงานน้ำตาลแม่
เอาน้องผิดอะไร
โทรมาหาบ้านเก้าโมงเช้าหนูจะไปหาพี่นะเพราะตอนเห็นเขาโพสต์ว่าบอสจะเข้าร้านพอนะโอ้ย เอาของบอสจ่ายยังนี่ของบอสไม่ได้จ่ายใช่ไหมเมื่อกี้
อันนี้บินใคร อันนี้ของบอสใช่ไหมห้าร้อยห้าสิบ
ใช่
เออก็ว่าอยู่มันไม่ใช่บินจัง
มาบอสจะจ่ายเอามา
โอนนะคะ ช็อกโกแลตก็น่ากินมาก สามสี่ ตอนนี้นะ
จ่ายแล้วนะมันมันเข้ามันได้ไหม โอ้เราเด้อสู
แสดงว่าของหน้า เอมี่ออเดอร์ได้แล้วนะคะ
สแกนไปแล้วมันติดไหมแต่มันเห็นเห็นมันเด้งเขานั่นอยู่นะ
เด้งอยู่นะ
อุ้ยเป็นตาแซ่บมาก
ของเราเนี่ย นี่ไงมัทฉะยูสุอร่อยมาก
ถ่ายดู เออหมดในน้ำงาม
แบบรสช่องรสใจ
เลิศ ขอให้นี่กินโกโก้เหรอ
แอนนี่ทัวร์เร็วๆอุ้ยลืมเมื่อ
เอมี่น่ะนั่งคิดนั่ง นั่งคิดหนังบนขึ้นมา คิดหนังบนขึ้นมาพรุ่งนี้จะแต่งตัวยังไงไปคาเฟ่ดีนะมาเสริม
คิดอะไรบอลเนี่ย
มาโอ้ยคิดแล้ว
อ๋อโอเคแล้ว ไม่
เช้า
แอนนี่ทำมันก็สวยว่าเขาสวยอยู่แล้ว เห็นอย่างงามแบบคนตกเกี่ยวของงามบนทุกคนอยู่แล้วล่ะ
อันนี้มาฉายยูสุค่ะสด
มัทฉะส้มบ่
อืม ยูสุ มาจากส้มอีกอันหนึ่ง
อ๋อยูสุต่างหากเราบอกเขาหลันมา อุ้ยอันนี้ช็อกโกแลตเนี่ยนึกว่ามีการแซ่หนีพร้อม
พรีเมียม
ของใครนี่
วันนี้พนักงานมีสองคน
ก็โอเคอยู่
พรุ่งนี้ทุกคนต้องใส่กางเกงสแล็กเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ต้องเสื้อผ้าในเหมือนเดิมนะคะเพราะพรุ่งนี้มีคอนเทนต์
ใหญ่นะ โอ้ยแมทธิวแมทธิวมามากวะ <coughs> มันอยู่ใส่ บอแมทธิวอีหัวแดงไหม มันต้องมาถ่ายมันจะเลิศมุมมันจะมุมแบบ นะใครถ่ายก็เหมือนไม่เหมือนนางถ่ายไหมมันไม่รู้
ที่แม่คิวปกติก็จะมา
มีสอนแมทธิวบอก
แม่ไม่สองแม่คิวเลย
อีน้ำตามันจะมาบอมือวุ่นน่ะ
น่าจะนั่งรถตู้มา
ป๊าดกูสูนแห้งตัวกูแห้ง
น่าจะนั่งรถตู้มา
กูจะทำตรวจมันคางคางมือนี่ เฮียอีกแม่กองหามาหลังเฮียเร็ว เฮียอีก
เขาบอกว่า ทำให้เหมือนคนที่เรารักกินมันก็จะทำมาอร่อย
เขาบอกใช่ไหม
ใส่ใจทุกแก้วใช่ใช่ใช่มันทำให้คนที่เรารักทาน ใช่ไหม
อืม ช่วงนี้เขากำลังหวานเนาะ
ไม่ได้รักหลายคนแต่ก็เลยเห็นทุกคน
เขากำลังสวีวีวีช่วงนี้นะเขากำลังเลิฟอีหยังอยู่
เอาไปเห็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้
เห็นทุกการเคลื่อนไหวค่ะพนักงานของร้าน ที่แผนกสับซออยู่ น้ำตาลวาสิมาเก่าโมงเศร้าสิมาหาอายบ่ตื่นจ้า
เนี่ยเราก็หมายลูกค้าจะมาหาในบ่ายสาม คนที่ส่งแบบ เอ่อ ของให้แบบร้านใหญ่ๆที่แพงที่สุดใน ที่แพงที่สุดในในห้างเคยกินไหมกาแฟที่แพงที่สุดในห้าง
เคย เหตุผลที่เราไม่มีผ้าม่านไง
สวยนะไม่จริง
เอามุมหนึ่งห้ามิลลิเมตร เดี๋ยวเด้อ
เลิศ
จบมาก
นี่เราจะส่งให้
เป็นตามาก มาใหม่ เอามีห่อป่ะนี่เอายี่ห่อ อันนี้สองร้อย คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วแต่จะเลือกเลยอันนี้มันมันดีตรงที่ว่าเราสามารถแกะกินที่กระปุกได้แล้วก็แบ่งเพื่อนได้มันจะดีตรงนี้ลูกค้าเลยชอบ มันแบ่งกันได้ไหม ตกละห้าสิบบาทไหมนี่ ตกละห้าสิบบาทเองนะนี่
แต่ไม่ขายแยก
แต่ไม่ขายแยกบังคับไหม
เข้าใจครับไปเลยครับไป เข้าใจไหมครับไปสุด
เอ้า ยุใส่
เออยังไม่เห็นเลย
เราเคยใส่หรือยังเนี่ย
โอ้อ่าน
อย่าให้มันตัดนะมันจะสมหวังนะ
เมื่อกี้อ่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีบอกว่า อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะไปงานบวงสรวงอุดรไหมเพราะว่าเขาจะให้อยู่โซนเดียวกันกับดาราก็คือไม่ต้องอยู่พิธีรำก็ได้แต่ว่าอยู่พิธีบวงสรวงตอนเช้าประมาณแปดเก้าโมง สระบุรี แปดโมงทำไมเพราะว่างานไม่งานมันสิบเอ็ดโมงอยู่หนองบัวลำพูไง แปด สิบเอ็ดโมงใช่
เราจะออกจากเมืองได้ไหมล่ะเพราะมันรถเยอะมหาศาล แล้ว
ก็เยอะแค่ช่วงนึงถ้าไม่รู้อ่ะไม่รู้จะตอบเขาว่ายังไงก็เลยบอกเขาว่าบอกว่าก็อยากไปอยู่ใช่ใช่ก็บอกเขาว่าอยากไปอยู่
ก็แต่ก็อยากไปมันบอก
ซึ่งน้องๆในค่ายเราก็มันก็มีงานกันไงโปรเจกต์กัน เขาโทษมากบางกี่เลยตอนที่ไปเข้ารถก็พี่ ไม่ได้ไม่หลับแบบแบบแบม แต่ว่าอุดรหนองบัวลำพูมันก็หนึ่งชั่วโมงไม่ใช่หรอ
แต่ว่าสระบุรี
หอจะโมงอะไรแก
หกเจ็ดโมง เจ็ดแปดโมงมันบอกท่านหรอเพราะว่าเขามาจากสระบุรีใช่ไหมนวัน มาถึงห้องงานเขาเริ่มแล้วไหมเราจะแต่งหน้าอยู่ไหมชุดอีก กูอยากมาอยู่นะถ้าเขาโทรมาเราก็อยากไปอยู่
ก็นั่นแหละก็อยากให้มาแป๊บๆอยู่นะ
โกกี่แพนไม่ได้หรอ
ก็จะไปอยู่แล้ว
เป็นตัวแทนของบอสนี่สิไหม
ก็อยากให้ไปง่ายก็หมายเออแบบ
อยากไปจะได้ไปนองงานบวงสรวงอุดร
หรือว่าจะมาถึงประมาณสักเก้าโมงแล้วสิบโมง สิบโมงค่อยออกไปอย่างนี้บอก มันจะมีห้องงานมาเล่นบ่ายโมง
ต้อง ต้องจับเวลานะ จับเวลามาห่อนเขาไปจอดรถ หนักอยู่
อุ้ยก็ไม่ต้องจอดข้างในหรอกเนาะก็ต้องจอดตั้งแต่อยู่หน้าร้านข้าวเปียกแล้วก็ต้องเดินเข้าไปเอา
ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เอาเลย
เนี่ยนั่งกันได้ก็ไกลไปแล้ว
ใครเป็นอะไรกันนี่ใครดราม่าอะไรกันนี่
ไม่แซมเป็นเป็นตา ถ้ามาถึงมาถึงมาถึงแปดโมงแล้วแต่งหน้าเก้าโมงเข้างานเลย เก้าโมงครึ่งก็ออกไป หรือสิบโมงก็ออกไป เพราะว่าเพราะว่าคอนเสิร์ตคือบ่าย
หิมะเต็มเลยโอ
สรุปว่า
สรุปว่า
สรุปว่ามันเกิดจาก
เอาอีกเอาอีกเร็ว
สวยมากดู
ไปไป เอามันดัง
ดังไปดิ
จะลงจะลงจะลงไปในนั้นอยู่อย่าเพิ่งลงนะ สวยมากเช็คอินด้วยลง TikTok ให้ด้วยเยอะๆ จอดฟังพุ่นเด้อลูกค้าเอ้ยเขาสีดาหัวข่อยเด้อ สวัสดีครับเป็นไงบ้างสบายดีไหมฮะสวัสดีปีใหม่นะครับผม อุ้ยอันยากไปคอนเสิร์ตไหล รถลมเด้อ
ก็ได้อยู่เมืองดอยก็อยู่ดอย
ได้ปะ
ได้ค่ะ โอ้ไปเลยค่ะเหยียดขาเหยียดขาค่ะเหยียด
มันคือพร็อพค่ะ มันคือพร็อพ
พี่หมายเดี๋ยวเสียงมันเขียนมา
คือเราเข้าแดด
มือเข้าไปใส่ก่อนบึงการ
เสียงเขียน
ได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ มาใหม่ด้วยแม่เด้อ <laughs> เห็นไหมล่ะ ระวังรถต่ำไอ้เออ ดับอนาถหน้าคาเฟ่ฟินแลนด์สบายเนาะรถเหยียบมาอะไรดิ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม ส่งลูกค้าก่อนพี่น้อง คุณแม่ เอฟ ซี เพื่อนนี้ข่าวเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนกับฟ้ามาว่าสั่น เห็นปะล่ะ
ว่าพรุ่งนี้เราลูกชายกับมาหลับตัว โอเคครับผม
ขอบคุณนะครับคุณแม่ ฟาสมา ส่งลูกค้าก่อน ขอบคุณนะครับ ฟาส เอาข้างหน้าไหมเอาข้างหน้าไหม
ไปแล้วนะ
มาคุณแม่เอา หนึ่งรูปหนึ่ง picture
เอาคนเอาเออเออ อ่ะ
ระวังด้วยจ้าระวังรถเกาะไปน้ำเด้อ
เออเรา
ขอบคุณครับแม่
แคบหมูอร่อยอร่อยจ้า
ครับผม จอดรถใส่เนี่ย <laughs> สู้ๆนะครับกับที่จอดรถ ไปซื้อหนังสืออะไรนี่ เราก็ มานานๆทีเราจะมานะครับ <coughs> ระวังต่ำข้างหน้า ไม่มีแต่พูดรอๆสวยๆลูกค้าก็ได้ กลับมาไหนครับนี่บินมาไหน
ยังไม่ได้จองตั๋วทิ้งตั๋วเมื่อวานไป
ทิ้งทิ้งตั๋วเลยคือตามมาเลย
มางานบุญ มางานบุญวันที่ห้าแล้วก็ยังอยู่ยาวอีกเที่ยวต่อ
วันที่สิบเจอกันคอนเสิร์ตนะคะจองโต๊ะแล้ว
ว้า วันที่สิบวันจะไปบอก
ไป Happy Birthday ให้หนูด้วยนะ เอ้ยวันเกิดเขา
เลยเหรอพอดีวันนั้นเลยโอเค เดี๋ยวฉลองเมื่อไหร่เลย
บอสเย็นนี้ก็ต้องไปดูแล้วนะนี่
บางสามหมอนะ
ใช่ ทิ้งทิ้งตั๋วเครื่องบินเลย
เอาเอาเอาก็คุ้มแหละเพราะมารอบนี้มันคุ้มคุ้มเลย
เขาทิ้งตั๋วเลยอยู่กับเรายาวๆน่ารักน่ารัก
เห็นบ่ล่ะ ก็นี่ไงจำไม่ได้หรอไปทิปไปแบกข้าวสาร
ใช่ ช่วยช่วยเรา
แบกร้อยกระสอบอ่ะ
ช่วยช่วยเราขนข้าวสาร
นี่ไงตอนนั้นออกอยู่ เป็นไงบ้างอุ้ยอ้ายโอ้ย
ค่ะ
จะอ้วนนะ
ขึ้นสามโล
เสื้ออายุเพราะว่าเหมือน เมื่อที่หาแม่เองเลงมาก นาริตานะคะนาริตานะคะ จะเองเลงนะ
นาริตาอยู่ค่ะช่วงนี้ นี่ค่ะทุกคนมากินเค้กส้มนะคะ นี่ค่ะเค้กส้มอร่อยมากค่ะ
เอ อ
มันดีต่อใจค่ะ
หืม
ไม่มันดีต่อใจไม่แซมบอก
ดีต่อใจ
ไม่แซมบอกไม่แซมจะกินก้อนนี้คนเดียว <laughs> ไอ้อันเนี่ยดูสิสวยไหม
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาแวะทานเด้อ โอเรียมตามาก คุณยาบาลฟิลเลอร์เอากาแฟมาส่งหน่อย วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อ วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ คนในกลุ่มเท่าไหร่แล้ว คอนเสิร์ตเย็นนี้เรามีคอนเสิร์ตเรามีกลุ่มปิดนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจองตัวอย่าลืมนะครับพี่น้องคอนเสิร์ตมาแรง คือเจ้าภาพเพื่อนเพื่อนจ้างไปแล้วเพื่อนจะทำกลุ่มปิดเพื่อนก็จะแบ่งรายได้ให้กับพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกนะครับ ถ้าพี่น้องซื้อบัตรมือนี้เพื่อนจะแบ่งรายได้ให้หมู่เฮา แม่ละมาสุมือ โอ้ลิงเยอะมากเลย อะไรก็แม่ อับถ้ามาบ่อยขนาดนี้น่าจะกินฟรีเหรอแม่ เป็นเจ้าของ น่า น่าจะเกินรถแล้วแม่ขนาดนี้นะ ส่งลิงก์ให้หน่อยจ้าคนรอเข้ากลุ่มเยอะมากจ้า นะครับพี่น้อง ช่วงปิดปีใหม่ช่วงก่อนปีใหม่ได้ยินข่าวว่าขายดีไม่รู้มั่มบอก สามสิบสามสิบสามเอ็ด อันนี้เป็นสต็อกเค้กนะครับพี่น้องสต็อกเค้กที่เขาขายบางคนว่าจุกตาหรอขายดีแบบปลอมๆหรอ เนี่ยถ้าขายดีอ่ะ มันก็มีสติ๊กสติ๊กนะสต็อกไว้รอ อาทิเช่น ก่อนปีใหม่เทศกาลอ่ะช่วงคนกลับบ้านอ่ะคนมากินเยอะมากลูกค้าเต็มร้านอิมบึ้มบั้ม เนี่ย พาดูสต็อก อันนี้เป็นลอดช่องสต็อกลอดช่องสต็อกลอดช่องอันนี้เป็นสต็อก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้บลูเบอร์รี่เราอะ
บลูเบอร์รี่ลาวาอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ลาวาพี่น้อง อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ shortcake อันนี้เป็นเค้กส้ม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ shortcake อันนี้เป็นลอดช่อง อันนั้นเป็นส่วนผสมของน้ำและนมที่เรามา ทำให้ลูกค้านะครับ อืม อืมอันนี้เป็นเค้กวง ไลฟ์ในตอตอหน่อยไลฟ์อยู่ครับ มีใครไปบ้างบอสบึงการไปทั้งค่ายเลยนะครับ ไปทั้งค่ายยกวงใหญ่ไหมคอนเสิร์ตวงใหญ่ไหม คอนเสิร์ตวงใหญ่ คอนเสิร์ตวงใหญ่ บึงการไปทั้งค่ายนะครับเป็นวงใหญ่เลย เป็นวงใหญ่ จริงๆใจๆเลย รอซีแกมที่บึงการ อันนี้รอ
บึงกาฬสี
ไปแม่
พ่อน้องมาส่งใช่ไหมครับ
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วซอยกันเด้อพี่น้องราคาร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับคืนนี้ เจ้าภาพเพื่อนเพื่อนเพื่อนให้กลุ่มปิดเอง แล้วเพื่อนกับสีแบงให้หมู่เฮาพ่อได้ค่าน้ำค่าไฟอยู่ได้พี่น้อง หมายว่า งานค่ายนะถ้าส่วนของงานค่ายเนาะก็ราคาร้อยยี่สิบเก้าบาทรับชมวันนี้วันนี้กล้องวายุไม่มากล้องบอสให้ลานะครับถ้าใครติดตามจะรู้ว่า บอสบิ๊กให้กล้องวายุลา เขาต้องไปได้นี่ เขานัดเขานัดไอ้ เพิ่นบ่ายสาม ไปถ่ายรูปกันพี่น้องขออนุญาตลงไปสวดเดอร์วันนี้กล้องวายุลาวันนี้สกายแอนนี่มาแทนกล้องวายุนะครับสกายแอนนี่แทนซีแกมนะครับผมเจอกันคืนนี้จ้าจุบจุบจับจับจบจูบ
เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบินก็ได้ เสียงรถค่ะ
เจอกันกลุ่มปิดคืนนี้จ้าซื้อวันนี้รับชมวันนี้นะจ๊ะ